บทที่ 3 โครงสร้างภาษาซี คุณรู้หรือไม่ว่าภาษาซีนั้นเป็นภาษาโปรแกรมที่มีความยืดหยุ่นสูง และมีประสิทธิภาพในการเขียนโปรแกรม และการมีโครงสร้างที่ดีจะช่วยให้โปรแกรมมีความชัดเจนในการทำงาน และสามารถพัฒนาและบำรุงรักษาได้ง่ายยิ่งขึ้น และรู้หรือไม่ว่า ภาษาซีของเรานั้น มีองค์ประกอบสำคัญ 5 ส่วนได้แก่ ส่วนเริ่มต้นของโปรแกรม เป็นส่วนคำสั่งที่ระบุให้คอมไพเลอร์ทราบถึงตำแหน่งของไลบรารี โดยก่อนที่จะมีการเรียกฟังก์ชัน เราต้องระบุ header file จากภาพตัวอย่างจะเห็นคำว่า include ซึ่งแปลว่านำเข้า และในส่วนของ standard io.header ความหมายก็คือ เป็นไฟล์ที่เก็บไลบรารีมาตรฐานเกี่ยวกับการรับข้อมูล และการแสดงผล ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะมีการแสดงผลข้อมูลนำเข้าและออกในภาษา C โดยจะนำไปสู่ฟังก์ชัน printf นั่นเองครับ ฟังก์ชัน printf นั้นจะใช้สำหรับพิมพ์ข้อความออกทางหน้าจอ และนี่คือโค้ดตัวอย่างในการแสดงผลในภาษา C
โดยวิธีการเขียนโค้ดการแสดงผลในภาษา C จะมีขั้นตอนดังนี้ โดยจะเริ่มตั้งแต่คำว่า include และตามด้วยคำว่า stdio.h นั่นหมายความว่าการนำเข้าเนื้อหาไฟล์ส่วนหัวเข้าไปในโปรแกรมที่เก็บคำสั่งเกี่ยวกับการรับและแสดงผลในโปรแกรม หลังจากนั้นบรรทัดถัดมาก็คือ ให้สร้างฟังก์ชัน main ที่เป็นส่วนสำคัญ โดยทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรม และให้ใช้คำสั่ง printf เพื่อแสดงผลทางจอภาพ โดยทำการใช้ return 0 เพื่อออกจากโปรแกรม
เมื่อมีฟังก์ชันในการแสดงผลข้อมูลแล้ว ภาษา C นั้นจะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่ง ซึ่งเป็นฟังก์ชันมาตรฐานที่รับค่าจากผู้ใช้ และบันทึกค่าลงไปในตัวแปรที่เรากำหนด โดยจะอยู่ในไลบรารี standard io.header เช่นเดียวกันกับ printf นั่นเองครับ
นั่นก็คือฟังก์ชัน scanf นั่นเอง โดยฟังก์ชัน scanf นั้นจะมีวิธีการเขียนโค้ดดังนี้ โดยจะเริ่มตั้งแต่ include และตามด้วย stdio.h และในบรรทัดต่อมาให้ประกาศฟังก์ชันเริ่มต้นโดยใช้ int และตามด้วยคำว่า main ซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักของโปรแกรม และประกาศตัวแปร character ที่มีชื่อว่า name และใช้ printf เพื่อระบุให้ user กรอกชื่อ เช่น ตัวเลข หรือตัวอักษร และในบรรทัดถัดมาให้ใช้ scanf โดยองค์ประกอบของคำสั่ง scanf จะมีดังนี้ scanf จะใช้รับข้อมูลผู้ใช้ผ่านทางแป้นพิมพ์ format specifier คือตัวระบุชนิดของข้อมูล โดยจะกำหนดรูปแบบของข้อมูลเมื่อเราต้องการแสดงผล โดยตัวอย่าง format specifier ที่ใช้ในภาษา C จะมีดังนี้ ตัว D จะใช้ในการแสดงผลจำนวนเต็ม ตัว F จะใช้ในการแสดงผลจำนวนทศนิยม ตัว S จะใช้ในการแสดงผลข้อความที่เป็น string ตัว C จะแสดงผลตัวอักษรที่เป็น character หลังจากนั้นให้ใช้ printf เพื่อแสดงผลข้อมูลที่กรอกไว้ร่วมกับ format specifier และระบุชื่อตัวแปรหลัง format specifier และใช้ return 0 เพื่อออกจากโปรแกรม ส่วนประกาศตัวแปรแบบ global โดยใช้สำหรับการประกาศตัวแปรที่สามารถเข้าถึงได้ทุกส่วนของโปรแกรม และนี่ก็คือตัวอย่างการประกาศตัวแปร global ดังโค้ดตัวอย่าง โดยจากตัวอย่างฟังก์ชัน printMessage จะถูกประกาศในระดับ global ประกาศนี้เป็นการบอกคอมไพเลอร์ว่าจะมีฟังก์ชัน printMessage อยู่ในโค้ด แต่รายละเอียดของมันจะถูกกำหนดไว้ในภายหลัง และในฟังก์ชัน main จะมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน printMessage ซึ่งหมายถึงการขอให้โปรแกรมไปทำงานที่ฟังก์ชัน printMessage และไม่จำเป็นต้องประกาศตัวแปรซ้ำในแต่ละฟังก์ชัน การประกาศตัวแปรแบบ local คือตัวแปรที่กำหนดหรือประกาศ และสามารถใช้ได้เฉพาะฟังก์ชันนั้นๆ และนี่ก็จะเป็นการประกาศตัวแปรแบบ local ดังโค้ดตัวอย่าง โดยตัวแปร int x จะถูกประกาศในฟังก์ชัน example function ซึ่งเป็นตัวแปร local และภายในฟังก์ชัน example function ตัวแปร x นั้นจะมีค่าเป็น 10 และสามารถใช้ได้ในบรรทัดที่มันถูกประกาศ เมื่อฟังก์ชัน example function ทำงานเสร็จ ตัวแปร int x จะถูกทำลาย สรุปก็คือ ส่วนเริ่มต้นของโปรแกรมนั้นจะใช้ include เพื่อนำเข้าไลบรารี เช่น include stdio.h สำหรับ input และ output ส่วนประกาศแบบ global จะใช้ประกาศตัวแปรหรือฟังก์ชันที่ใช้ได้ทุกส่วนของโปรแกรม ฟังก์ชันหลักคือจุดเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรม ฟังก์ชันที่สร้างขึ้นเอง เป็นฟังก์ชันที่ผู้เขียนโปรแกรมนั้นสร้างขึ้นเพื่อทำงานเฉพาะอย่างตามวัตถุประสงค์ และสุดท้ายฟังก์ชัน printf นั้นจะใช้แสดงผล และในส่วนฟังก์ชัน scanf จะรับข้อมูลจากผู้ใช้ ช่วงคำถามท้ายบท ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคำถามท้ายบท และในคำถามท้ายบทที่ 3 นี้จะมีอยู่ว่าในภาษา C นั้น ฟังก์ชัน printf จะใช้สำหรับทำงานอะไร เฉลย นั่นก็คือหน้าที่ของมันจะใช้สำหรับการแสดงผลข้อความออกทางหน้าจอเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับโครงสร้างภาษา C มันอาจจะฟังดูยากใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเราพยายามศึกษาและทำความเข้าใจดีๆสำหรับบทที่ 3 ของเราเนี่ย ก็ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าในเรื่องชนิดของข้อมูลและตัวดำเนินการ